สวัสดีท่าน ผู้ชมที่สนใจทั่วไปนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการ ติดตั้งปลั๊กไฟแล้วก็สวิตช์ไฟนะครับสำหรับไฟฟ้าในบ้าน ซึ่งเหมาะสำหรับท่าน ที่สนใจทั่วไป ที่จะนำไป ทำเอง ที่บ้านนะครับง่ายๆอย่างปลอดภัยนะครับ ตัว แผงที่ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็น แผงที่จำลองขึ้นมาสาธิตนะครับ ก็คือวงจรไฟฟ้าในบ้าน ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึง การต่อปลั๊กไฟแล้วก็สวิตช์ไฟตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นวงจรการต่อปลั๊กแล้วก็สวิตช์ไฟ เป็นแบบปลั๊กหนึ่งตัว แล้วก็สวิตช์สองตัว เรามาไล่ ตามวงจรกันเลย อ่าตัวนี้คือ ปลั๊กแล้วก็สวิตช์ที่เราจะต่อนะฮะ อ่าคือตามนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะ ประมาณนี้ เรามาดูกันเลย ตัวนี้ก็เป็น สายเชื่อมต่อวงจร เริ่มจากปลั๊ก ตัวนี้จะเป็นแบบ กดนะครับ ไม่ต้องไปล็อกอะไรมัน แต่ตัวต่อมาจะเป็นแบบสกรูคันล็อกนะครับ เป็นแบบ แฉก แช ไป ตัวที่ สอง การล็อกให้เรียบร้อย ดูแน่นไหมแน่นโอเค ไปสายเชื่อมต่อเข้ากับสวิตช์ ตัวที่สอง คันล็อกให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค อ่ามาดู นี่ ตามวงจรเลย ส่วน L ตัวนี้ก็จะมาจาก สายเมน L กับ N นะฮะ อีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปต่อเข้ากับตัว วงจรไฟฟ้าในบ้านเราอีกทีหนึ่งนะครับ สีน้ำตาลครับเป็นสาย L ก็คือตัวที่ มีไฟนะครับ แล้วก็ตัวสีฟ้าเป็นสายตัวนิวตันนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันเลยกับ ตัวสวิตช์กับปลั๊กไฟที่เรา ต่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เชื่อมต่อกันเลย โดย นำสาย น้ำตาลก็คือตัวที่ เป็นสาย L นะครับ เข้ากับ ปลั๊กเลย นี่ เห็นนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ตัวสีฟ้าก็จะเข้าที่ M เช็คดู ปลั๊กต่อง่ายๆนะครับ สองขั้วก็คือบนกับล่างนั่นเอง แต่พอเป็นตัว สวิตช์ไฟตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ L วิ่งครับ เป็น แบบ ขนานมาเลย เข้า จากปลั๊กสู่สวิตช์ตัวที่หนึ่งหนึ่งก็จะไปตัวที่สอง อ่าทีนี้ อ่ะตัวนี้ผมได้จับ รวมกันมาแล้วก็คือตัวนี้เป็นตัว นิวตันนะครับ หรือว่าตัว N มาเข้าที่ นี่เลย N ของ ตัวปลั๊กเลย แบบนี้นะครับ นี่ อ่านะครับ สายมันสั้นนิดนึง โอเค ตัวนี้ก็ หลอดไฟตัวที่หนึ่ง ออกไปเลย ของใครของมัน อ่าโอเค อืม โอเค นั่น ต้องนั่นนะครับ ไม่งั้นรวมเกิดการ อาร์คกันครับ ต่อไป โอเค อ่า อ่ามาดูกันเรียบร้อยแล้วตัวนี้ ปลั๊กไฟ เอ็น แอล อ่า นี่ก็ได้ เรียบร้อย ก็ประกอบ ที่ ประกอบเหมือนเดิม โอเคเรียบร้อยตอนนี้ผม ไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับ มันหายไปไหนก็ไม่รู้เอาแบบนี้แล้วกันโอเคพอเป็นแนวทาง เดี๋ยวมาใส่ หลอดไฟแล้วก็ตรวจสอบกันเลยทดลองกัน โอเคเดี๋ยวเรามาทดลองกัน ดูปลั๊กได้ไหมอ่าโอเค ตัวที่หนึ่ง สอง โอเค หวังว่าจะเป็น แนวทางให้ท่าน ชมนะครับ ทางบ้าน ไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ